คนที่เงียบหายไป เขาอยากบอกอะไร สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์แม่นะคะ ก็นำหัวข้อนะคะ คนที่เงียบหายไปอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวนี้เรามา random ไพ่กันนะคะ ทุกคนนะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ แล้วก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ กับคนรัก กับแฟนนะคะ หรือว่ากับคนคุยนะคะ เรามาดูกันว่า เขาเนี่ยตอนนี้นะคิดอะไรอยู่นะคะ เป็นการ random นะคะ แล้วก็อ่านแบบ general reading นะคะ ลูกๆ ก็ไพ่นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาส่งพลังงานดีๆมาถึงทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อาจารย์ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไพ่นะคะ อยากจะส่งพลังงานดีๆไปให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเนาะว่า คนที่เงียบหายไปในตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาฝากมาบอกว่าอะไร อยากบอกอะไรถึงทุกคนนะคะ คิดถึงนะคะ โหยหาความรักการเห็นอกเห็นใจ นะคะ อุ้ยพลังงานดีมากอะค่ะลูกๆ เขาอยากปรับความเข้าใจนะคะ แล้วไงต่อ ตัดสินใจ นะคะ สับสนนะคะ เขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เขากำลังสับสนอยู่ เขากลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ กลับมาแล้วเนี่ยลูกๆจะให้อภัยเขาไหม ดูเหมือนว่าพลังงานหน้าไพ่บอกว่าเหมือนลูกๆเนี่ยกับเขาเนี่ยมีปัญหากันนะคะ ก็เลยห่างหายกันไปแยกกันไปนะในช่วงนี้นะ แต่เขาอยากจะมาบอกลูกๆว่า ตอนนี้นะคะเขาคิดถึงลูกๆมากเลยนะ แล้วก็อยากจะได้ความเห็นอกเห็นใจจากลูกๆ อยากจะขอโอกาสปรับความเข้าใจ ซึ่งตอนนี้ตัวเขาเองอยากจะกลับเข้ามา แต่ยังไม่กลับเข้ามาก่อน เพราะว่ากลัวนะคะ กลัวว่าถ้ากลับเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่ ลูกๆจะยอมคุยกับเขาหรือเปล่านะคะมาดูไพ่ใบสรุปซิ และสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่เงียบหายไปนะ ขอสรุปหนึ่งใบ ขอพลังงานดีๆนะ เขาจริงจังจริงใจกับลูกๆนะ นะคะ แต่เขาเนี่ย อย่างที่บอกอะไรคะว่ากำลังสับสนนะคะ อีกหนึ่งใบปิดจบ สุดท้ายมีการก้าวไปต่อ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาในชี